คอร์นเฟล็กเป็นอาหารที่มีไขมันต่ำ เหมาะสำหรับรับประทานเป็นอาหารเช้าคู่กับนมสด การทำส่วนผสมเบเกอรี่และตกแต่งอาหาร คอร์นเฟล็กทำมาจากธัญพืชหลายชนิด เช่น ข้าวสาลี ข้าวโพด ข้าวโอ๊ต ข้าวบาเล่ บดเป็นแผ่นข้าวโพดอบแห้งจนกรุบกรอบ ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ครบถ้วน ความกรอบเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของขนมขบเคี้ยว ความกรอบลดลงเนื่องจากการดูดซับน้ำหรือความชื้น ของโครงสร้างแป้งหรือโปรตีน ทำให้ความแข็งของผลิตภัณฑ์ลดลง โดยทั่วไปผู้บริโภคจะไม่ยอมรับผลิตภัณฑ์ เมื่อมีความชื้นเกินกว่าร้อยละ สามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อายุการเก็บขนมขบเคี้ยวที่อุณหภูมิโดยที่สีและคุณภาพไม่เปลี่ยนแปลง หก เดือนที่อุณหภูมิต่ำกว่า สิบแปด องศาเซลเซียส สิบสอง เดือนที่อุณหภูมิต่ำกว่า ห้า องศาเซลเซียส แต่ว่าความกรอบของคอร์นเฟลกเขาวัดกันอย่างไร ในวันนี้ปุ๊กจะพาทุกท่านไปร่วมหาคำตอบพร้อมกันกับเครื่อง BRAVO Food Texture Analyzer Model TA Prime สำหรับการทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหาร โดยในวันนี้เราจะเลือกใช้ fixture เป็น Kramer Shear Cell ใช้สำหรับวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ที่มีอนุภาคหลายส่วนเช่น คอร์นเฟลก ซีเรียล ถั่ว และตัวอย่างอื่น ๆ ที่มีรูปร่างไม่สม่ำเสมอ การทดสอบนี้เป็นการผสมผสานระหว่างแรงอัด แรงเฉือน และการอัดรีด และเลือกใช้ load cell capacity หนึ่งพัน นิวตัน โดยเราจะใช้คอร์นเฟลกน้ำหนัก สามสิบ กรัม จากนั้นนำไปใส่ใน Kramer Shear Cell และพยายามเกลี่ยให้เสมอกัน เงื่อนไขในการทดสอบ Preload หนึ่ง นิวตัน Test Speed หนึ่งร้อย มิลลิเมตรต่อนาที กดไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Strain จากการทดสอบจะได้ค่า Maximum Load คือค่าสูงสุดบ่งบอกถึงความนุ่มของคอร์นเฟลก ยิ่งมีค่าน้อย จะมีความนุ่มมาก มีหน่วยคือนิวตัน Crispness คือค่าความกรอบ จะไม่มีหน่วย ซึ่งค่ายิ่งเยอะหมายถึงจะมีความกรอบมาก BRAVO Food Texture Analyzer Model TA Prime มาพร้อมกับหัว probe และ fixture ที่รองรับการทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหาร ยา ได้หลากหลายประเภท ควบคุมการทำงานผ่าน BlackHole Software สามารถแสดงกราฟได้หลากหลายรูปแบบเช่น Multigraph Dual X-axis เพื่อการวิเคราะห์ที่หลากหลาย สามารถ Export Report และ Print Report ได้โดยตรง ใช้งานง่ายครอบคลุมทุกการทดสอบ และยังมีฟังก์ชัน Probe Guide ให้ลูกค้าได้ทราบถึงการใช้งานหัววัดในแบบต่างๆ พร้อมวิดีโอ YouTube สาธิตการทดสอบ ที่สามารถดูได้จากโปรแกรม BlackHole Software ได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ เป็นการทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหาร โดยเครื่อง BRAVO Food Texture Analyzer Model TA Prime ของเราตัวนี้ค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสินค้านะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สอง แปด หก แปด เจ็ด แปด หรือรายละเอียดที่ขึ้นบนหน้าจอของท่านได้เลยค่ะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา เทค ควอลิตี้ ด้วยนะคะ